สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับช่องศิลปินบันเทิงศิลปินท่านรักและชื่นชอบนะสาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมานสาวสวยใจดีน่ารักนะคะเป็นกันเองกับแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ entertain คนดูน่ารักนะคะใครเห็นใครก็รักนะ เป็นที่รักมากมายของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับแม่แม่ มีนะคะ ข่าวดีแจ้งมารอให้กำลังใจคืนนี้ที่หนองกี่บุรีรัมย์นะคะแอมชนทิชา สิบวันนี้อะค่ะสิบห้างานยกช่อฟ้าว้าว วัดสามัคคีธรรม ตำบลหนองสะแบงอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น นั่นไงว่าแล้วคุณย่าอ่านผิดอีกแล้วใช่ไหม เจอกันนะคะเล่นเต็มที่เลยนะคะชั่วโมงหนึ่งนะลูกสาวจะเต็มที่ทุกเวทีวันนี้จะรอดูไลฟ์สดของแม่เล็กนะจ๊ะ <laughs> โอ้ยแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ขอทุกคนนะคะมีความสุขนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกสาวคนเก่งคนน่ารักของเรา สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมานสวยใสใจดีนะคะ หน้าตาบองแบ้วน่ารักที่สุดเลยนะคะ คนเก่งของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ สนุกสนานน่าดูเลยนะคะ <laughs> ไม่ผิดหวังสักเวทีนะคะเล่นเต็มที่เลยลูกสาวนะคะสนุก สุดมันนะคะแม่แม่อย่าลืมกันเด้อไปเป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนเก่งนะคะ คนสวยน่ารักใจดี มีเมตตา ไปที่ไหนนะคะมีแต่คนรักมากมาย น่ารักนะคะเวลา แต่งตัวแล้วไปอีกอย่างเลยนะสวยสวยนะคะเนาะดุจดังพญาหงส์นะคะ เห็นไหมคะสวยจริงๆ <laughs> ถ้าไม่แต่งก็สวยนะคะสวยธรรมชาตินะคะน่ารักนะ <laughs> กินซอยจุยิ่งสวย <laughs> คุณย่าชอบไงชาก็ชอบกิน <laughs> เห็นลูกสาวแล้วดูไปมีความสุขไปดูไปยิ้มไปนะคะนางน่ารักและธรรมชาติมากเลยนะคะ คุณย่าชอบชอบนะคะชอบความน่ารักของนางนะคะคุณย่าเป็นหัวใจศิลปินชอบนักร้องชอบเสียงเพลงชอบความสนุกสนานนะคะได้ใจมากๆนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะดูยังไงก็ไม่เบื่อดูแล้วก็ดูอีกนะคะดูไปก็ยิ้มไปนะคะ ความสุขของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ขอบคุณหนูมากๆนะคะ ที่ทำให้แม่แม่สวได้มีความสุขดูไปก็ยิ้มไปว่าคืนนี้อย่าลืมกันนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้ลูกสาวคนสวยเยอะๆนะจ๊ะ เจอกันหน้าเวทีสำหรับคุณย่า ขอเป็นกำลังใจหน้าจอให้กับลูกสาวคนสวยนะคะ เต้นมันๆเลยนะคะ โอ้นะคะ ฟ้อนอ่อนฟ้อนงามนะคะ เสียงเพราะนะคะ แม่แม่เอ้ยนะคะ ต้องหนูน้อยคนนี้นะคะ น้องแอมชลธิชา เป็นผู้สาวอีกคนหนึ่งที่เสียงดีมากๆนะคะ ความน่ารักด้วยนะคะเนาะ ความน่ารักนี่ไม่ปานนะคะ นางจะน่ารักมากๆ ทักทาย เอฟ ซี Entertain แม่แม่พ่อพ่อดีมากๆเลย ขอลูกสาวมีความสุขนะคะ เดี๋ยวคุณย่าดูใต้คลิปก่อนนะคะ ว่าแม่แม่คอมเมนต์ว่าไงมั่งนะคะ น่ารักไม่มีใครเกินละจ้า สาวน้อยคนเก่งของเราทุกคน สาวน้อยคนสวยแห่งชานุมาน เจอกัน อ้าว เพลงใหม่เนาะ เออ อยากเห็นเพลงใหม่เดี๋ยวก่อนด้วยจ้ะ น่ารักมากๆเลย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับคุณย่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ